วันนี้เราจะไปติดตามประเมินผลโครงการกันนะคะ
ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงถนนทั้งสองโครงการเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง
โครงการแรกที่เราจะติดตามประเมินผลก็คือ โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายบ้านโคกรังหมู่ สาม ตำบลโคกตูม ถึงบ้านฉันเพลหมู่ ห้า ตำบลโคกม้า อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมนะครับ
และโครงการที่ สอง โครงการปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต โดยวิธี Pavement in Place Recycling สายบรทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สี่สาม บ้านโคกเพชรถึงบ้านหนองตะขบ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับจากการที่เอ่อมาติดตามทั้งสองโครงการนะครับ ได้ผลตอบรับจากประชาชนเป็นยังไงบ้างครับท่าน
จากที่เราลงพื้นที่นะครับสองโครงการ สิ่งที่ได้นะครับแน่ๆเลยคือได้รับความพึงพอใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับแม้เราจะสอบถามความพึงพอใจนะก็ถ้าสมมุตินะ
ครับ
กดไลค์ได้เนี่ยประชาชนกดล้านไลค์ให้เลยครับ แม้อบจเราจะมีงบประมาณที่ค่อนข้างจะจำกัดแล้วก็ถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะพยายามที่จะหางบประมาณมาให้กับทางในพื้นที่คงต้องขอขอบคุณทางท่านนายกทางอบจแล้วก็สสสจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของอบจนะครับ
ปัญหาที่พบนะครับ ก่อนที่จะมีโครงการปรับปรุงถนนเนี่ยครับ มีปัญหาอะไรบ้างครับท่าน
ครับ ชาวบ้านลำบากนะฮะถนนขรุขระมากนะครับก็การสัญจรไปมาก็ไม่สะดวก
ครับ
อุบัติเหตุก็บ่อยนะฮะคือรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรบ้างอะไรบ้างนี่คืออุบัติเหตุในพื้นที่เนาะวันนี้ชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาหาสจแล้วพวกเราสามคนในอำเภอประโคนชัยก็ประสานงบประมาณลงซ่อมแซมแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ครับ
จากการที่ลงพื้นที่ติดตามนะครับ ถามชาวบ้าน พอดีผมอยากทราบว่าชาวบ้านนะครับ อยากมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างไหมครับท่าน
ผมคนในพื้นที่นะครับ
ครับ
เทศบาลประโคนชัยนะครับพอที่จะเข้าใจในเรื่องของชาวบ้านที่ต้องการนะครับถนนหนทางนี่ดีแล้ว
ครับ
ที่ทางอบจมาทำให้แต่ยังขาดอยู่อย่างคือพวกไฟนะครับ ไฟก็ ตั้งแต่ โคกรังมานี่ยังไม่ได้ขยายเขตนะครับแล้วก็บางหมู่บ้านนี่มีขยายเขตแล้วแต่ว่าแสงสว่างยังไม่เพียงพอครับ
ครับ ครับ
ทางน้ำทางอะไรเขาก็ อบตเขาสนับสนุนแล้ว
โอเคครับ
นะครับก็คงเป็นเรื่องไฟก่อน
การติดตามประเมินผลในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรกิจกรรมอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ